มีท่านผู้ชมถามมาว่าไปซื้อที่ดินมานะครับ โดยรู้อยู่ว่าที่ดินแปลงนี้ตาบอดฮะ มีที่ดินแปลงอื่นล้อมอยู่ แล้วก็ไม่มีทางออกด้วย แล้วก็ไปซื้อมาในราคาที่ถูกๆอย่างนี้ครับ แล้วพอซื้อเสร็จฮะ พอมีคนใหม่นะครับ มีบุคคลภายนอกเข้ามาซื้อที่ดินนะครับ แปลงข้างหน้าก็บอกเฮ้ยไม่ใช่ญาติเราไม่ใช่พี่น้องเรานะครับ ก็ปิดทางเข้าทางออกเลย ปรากฏว่าที่ดินแปลงข้างหลังก็มาฟ้องทางออกเป็นทางจำเป็นครับ อย่างนี้ทำได้หรือเปล่าครับ ในกรณีที่ที่ดินแปลงข้างหลังนะครับ ไปซื้อที่ดินมาในราคาถูกนะครับ แล้วก็รู้ว่าที่ดินตาบอดไม่มีทางออกเลยนะครับ อันเนี้ยส่อเจตนาว่าเอ๊ะจะไม่ใช้ทางหรือยอมรับตั้งแต่ต้นแล้วว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ตาบอด อาจจะเป็นการซื้อมาโดยไม่สุจริตคือรู้ทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อมาในราคาถูกแบบนี้ ในกรณีเคสนี้นะครับ กฎหมายก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ สิทธิ์เรื่องของทางจำเป็นนะครับ เป็นการจำกัดสิทธิ์ที่ดินแปลงข้างหน้านะครับ จะต้องเปิดทางเข้าทางออกให้กับที่ดินแปลงข้างหลังเสมอนะครับ ไม่ว่าที่ดินแปลงข้างหลังนะครับเขาจะได้มาอย่างไรนะครับ ได้มาโดยสุจริตหรือไม่สุจริตก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันครับ เพราะฉะนั้นในเคสนี้นะครับ ที่ดินแปลงข้างหน้าจะต้องเปิดทางให้ที่ดินแปลงข้างหลังเข้าออกได้เสมอครับ เรื่องนี้นะครับปรากฏอยู่ในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5103/2547 ครับคำพิพากษาฎีกาที่ 7322/2550 ครับ สิทธิในทางจำเป็นย่อมเกิดขึ้นโดยอาศัยอำนาจของกฎหมายครับ สภาพความเป็นจริงของที่ดินในปัจจุบันนะครับ ข้ออ้างของฝ่ายจำเลยที่กล่าวหาว่า โจทก์ในสมัครใจซื้อที่ดินซึ่งไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะทำให้ซื้อในราคาถูกกว่าปกตินะครับ ซื้อแล้วมาฟ้องเปิดทางเขากรณีดังกล่าวนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำให้สิทธิ์ของโจทก์ในทางจำเป็นระงับสิ้นไปนะครับกรณีเคสนี้นะครับ ถ้าที่ดินแปลงข้างหลังนะครับ ไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะประเภทใดๆเลย เมื่อแปลงข้างหน้าปิดทางนะครับ แปลงข้างหลังก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเปิดทางจำเป็นได้เสมอครับ